เก้า เทคนิคทำอะไรก็สำเร็จความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่โชคช่วยแต่ต้องอาศัยแนวคิดและพฤติกรรมที่ถูกต้องนี่คือ เก้า เทคนิคที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำหนึ่ง ตั้งเป้าหมาย ให้ชัดเจนกำหนดเป้าหมายที่เป็นไปได้และชัดเจนเขียนเป้าหมายลงไปและทบทวน เป็นระยะเป้าหมายที่ชัดเจน ช่วยให้เรามีทิศทางที่แน่นอนรู้ว่าควรมุ่งไปทางไหนและทำให้เราสามารถวางแผนเพื่อไปให้ถึงจุดหมายได้ง่ายขึ้นการตั้งเป้าหมาย ให้ชัดเจน ช่วยให้เรามีแนวทางที่แน่นอน และเพิ่มโอกาสสำเร็จมากขึ้นลองใช้หลักในการตั้งเป้าหมายครั้งต่อไปแล้วคุณจะ เห็นความเปลี่ยนแปลงสองวางแผนและลงมือทำแบ่งเป้าหมายใหญ่ เป็นขั้นตอนย่อยๆกำหนดเวลาสำหรับแต่ละขั้นตอน เริ่มลงมือทำทันทีอย่าผัด วันประกันพอรุ่งการวางแผนและลงมือทำ หลังจากตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว การวางแผนและการลงมือทำเป็นขั้นตอนสำคัญ ที่ทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จได้จริงการวางแผนช่วยให้เรารู้ว่าควรทำอะไรก่อน หลังไม่สับสนและลดโอกาสล้มเหลว เพราะเรามีแนวทางที่ชัดเจน การวางแผนที่ดีช่วยให้เรามีแนวทางชัดเจน และลดความเสี่ยง การลงมือทำทันทีทำให้เป้าหมายเกิดขึ้นจริงติดตามผลและปรับปรุง เพื่อให้แน่ใจว่าเรา หาถูกทางอย่าลืมว่าแผนที่ดีที่สุดคือแผนที่ถูกนำไปใช้ ลงมือทำเลยสามฝึกวินัยและความสม่ำเสมอทำสิ่งที่ต้องทำแม้จะไม่อยากทำฝึกนิสัย ที่ช่วยให้ก้าวไปข้างหน้าเช่นตื่นเช้าอ่านหนังสือลงมือทำทุกวันแม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆฝึกวินัย และความสม่ำเสมอความสำเร็จไม่ได้เกิดจากแรงบันดาลใจเพียงชั่วคราวแต่มาจากวินัย และความสม่ำเสมอในการลงมือทำแม้ในวันที่รู้สึกขี้เกียจ หรือไม่มีแรงจูงใจ วินัยคือการทำสิ่งที่ควรทำแม้ว่า จะไม่อยากทำความสม่ำเสมอคือการทำสิ่งนั้นต่อเนื่อง จนกลายเป็นนิสัยเริ่มจากเล็กๆทำให้เป็นนิสัย และโฟกัสที่กระบวนการวินัยนำไปสู่ความสำเร็จความสม่ำเสมอทำให้คุณอยู่ในเกม ลงมือทำเลยวันนี้สี่คิดบวก และมีทัศนคติที่ดีเชื่อมั่นในตัวเอง และความสามารถของตนมองความล้มเหลว เป็นบทเรียนไม่ใช่อุปสรรคล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดบวกการคิดบวก และมีทัศนคติที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิตเพราะความคิดมีผลโดยตรงต่อการกระทำและผลลัพธ์ หากเราคิดบวกและเชื่อมั่นในตนเองเราจะสามารถเผชิญกับอุปสรรคได้ดีขึ้น และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องคิดบวกไม่ได้หมายความว่าต้องมองทุกอย่าง เป็นเรื่องดีเสมอไปแต่คือการเลือกมองสิ่ง ที่เป็นประโยชน์ และใช้มันให้เกิดประโยชน์ ทัศนคติที่ดีช่วยให้เรามีแรงผลักดันไม่ท้อแท้ และพร้อมเรียนรู้จากทุกสถานการณ์เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น พูดกับตัวเองดีๆหลีกเลี่ยงสื่อที่เป็นพิษและขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตทุกวันความคิดของคุณกำหนดชีวิตของคุณคิดบวก และมองหาความเป็นไปได้เสมอห้าเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอ่านหนังสือดูคอร์สออนไลน์ หรือเรียนรู้จากคนที่สำเร็จฝึกฝนทักษะใหม่ๆ เพื่อเพิ่มโอกาส ในชีวิตเปิดใจรับ feedback และนำไปปรับปรุงการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเป็นกระบะ วนการที่ไม่มีวันสิ้นสุดการพัฒนาตัวเองไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเก่งขึ้น แต่ยังทำให้เรามีความสุข และความพึงพอใจ ในชีวิตมากขึ้น เพราะการเติบโตเป็นสิ่งที่ให้ความหมายกับชีวิตและสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไม่ได้หมายถึงการพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งหมด ในทันทีแต่คือการทำให้ตัวเองดีขึ้นทีละน้อยทุกวันตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ อ่านหนังสือ ฝึกทักษะใหม่ๆ และเปิดใจรับคำติชม จะช่วยให้เราเติบโตอย่างต่อเนื่องยอมรับการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาในทุกด้านของชีวิต เพื่อให้เราพร้อมเผชิญกับทุกโอกาสและความท้าทาย ในอนาคต การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด มันเป็นการเดินทางที่คุ้มค่า และทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีที่สุดที่เราเป็นได้หกบริหารเวลาให้ดีใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ โฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุด กำหนดลำดับความสำคัญของงานหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวน เช่นโซเชียลมีเดีย ที่ไม่จำเป็นการบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพคือการใช้เวลาอย่างคุ้มค่า และมีประโยชน์สูงสุด โดยไม่ต้องรู้สึกว่า ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จ ในทันทีแต่สามารถทำงานให้สำเร็จได้อย่างมีคุณภาพ และไม่สูญเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์การบริหารเวลาไม่ เพียงแต่ช่วยให้คุณทำงานได้เร็วขึ้น แต่ยังช่วยให้คุณสามารถมีเวลาให้กับชีวิตส่วนตัวและความสุขได้มากขึ้น ด้วยการบริหารเวลาเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพ การทำงานและการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน จัดลำดับความสำคัญและจัดเวลาสำหรับการพักผ่อน จะช่วยให้คุณบริหารเวลาได้ดีขึ้น ใช้เครื่องมือช่วยในการจัดการเวลาและยืดหยุ่น ตามสถานการณ์เพื่อให้สามารถทำงานได้ทันเวลาและไม่เครียดเวลาคือทรัพยากรที่มีค่าจัดการให้ดีแล้ว คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ เจ็ด มีความอดทน และไม่ยอมแพ้อุปสรรคเป็นเรื่องปกติของความสำเร็จฝึกใจให้เข้มแข็ง และมอง องหาทางแก้ไขเสมอถ้าเหนื่อยให้พักแต่ห้ามเลิกความอดทน และความสามารถในการไม่ยอมแพ้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการบรรลุเป้าหมาย และประสบความสำเร็จ ในชีวิตแม้ว่าจะเจออุปสรรคหรือความล้มเหลวระหว่างทางแต่คนที่มีความอดทน และไม่ยอมแพ้มักจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงกว่า เพราะพวกเขายอมทุ่มเทและพยายามต่อไปแม้จะเผชิญกับความยากลำบากความอดทนและการไม่ยอมแพ้เป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุเป้าหมายใหญ่ๆ ตั้งเป้าหมายระยะยาว แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นขั้นตอนเล็กๆ และยอมรับความล้มเหลวจะช่วยให้คุณไม่ท้อแท้และเดินหน้าต่อไปได้ฝึกคอวอ หามุ่งมั่นและหาความช่วยเหลือเมื่อรู้สึกท้อแท้ เพื่อให้คุณกลับมาเต็มที่ และมุ่งมั่นต่อเป้าหมายการเดินทางสู่ความสำเร็จ ไม่ใช่เส้นทางที่ตรงไปตรงมาแต่คนที่อดทน และไม่ยอมแพ้คือคนที่ไปถึงจุดหมายได้ในที่สุด แปด มีเครือข่ายที่ดีติดต่อ และเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จเข้าร่วมกลุ่ม หรือ community ที่มีเป้าหมายคล้ายกันมีที่ปรึกษาหรือโค้ชคอยแนะนำการมี เครือข่ายที่ดีหมายถึงการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ผู้เชี่ยวชาญในวงการเดียวกัน หรือแม้แต่คนในชุมชนโดยเครือข่ายที่แข็ง งกแกร่งสามารถช่วยให้เราเติบโตทั้งในด้านอาชีพ และชีวิตส่วนตัวการสร้างเครือข่าย ไม่ใช่แค่การรู้จักคนจำนวนมาก แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ ที่มีคุณค่าและสามารถช่วยเหลือกันได้ในอนาคตเครือข่ายที่ดีเป็นสิ่งสำคัญในการเติบโตทั้งในด้านอาชีพ และชีวิตต่อส่วนตัวสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง ช่วยเหลือผู้อื่น และรักษาความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้เครือข่ายของคุณแข็งแกร่งใช้โซเชียลมีเดีย และเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง เพื่อเชื่อมต่อกับคนในวงการและสร้างเครือข่ายที่มีคุณค่าเครือข่ายที่ดีคือสิ่ง ที่ทำให้เรามีโอ อากาศใหม่ๆ และการสนับสนุนในยามที่ต้องการการสร้างเครือข่ายที่ดีคือการลงทุนในความสัมพันธ์ ที่มีคุณค่า ซึ่งจะช่วยให้คุณเติบโตและประสบความสำเร็จ ในชีวิตก้าวดูแลสุขภาพกายและใจพักผ่อน ให้เพียงพอออกกำลังกายและกินอาหารที่ดีฝึกสมาธิ และลดความเครียดเช่นการทำสมาธิหรือเล่นโยคะสุขภาพที่ดีทำให้มีพลังในการทำสิ่งต่างๆ การดูแลสุขภาพกายและใจเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สมดุล และประสบความสำเร็จในทุกด้าน โดยสุขภาพที่ดีไม่เพียงแค่ช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างเต็มที่แต่ยังช่วยให้จิตใจแข็งแรง และสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้ดีขึ้น การดูแลทั้งสองด้านนี้ควรทำควบคู่กันไปเพื่อให้ร่างกายและจิตใจของเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำควบคู่กันไปการออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ และดื่มน้ำให้เพียงพอช่วยเสริมสร้างสุขภาพกายที่ นาดีการฝึกการผ่อนคลาย สร้างความสัมพันธ์ที่ดี คิดบวก และทำกิจกรรมที่ทำให้มีความสุขช่วยให้สุขภาพใจแข็งแรงสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่สมดุล และพร้อมรับมือกับทุกความท้าทายการดูแลสุขภาพกายและใจไม่ใช่แค่การป้องกันโรคแต่เป็นการสร้างชีวิตที่ดี และมีความสุขอย่างยั่งยืนความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคแต่มาจากการลงมือทำอย่างมีวินัย และความตั้งใจหากคุณนำเก้าเทคนิคนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันรับรองว่าคุณจะสามารถบรรลุเป้าหมาย และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ